เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการตรวจซ่อม MacBook แบบ Type C นะครับ อันนี้เป็น Type C แบบ SMC อาการเสียคือ PD Charge ไม่มาครับ พอเสียบ Type C แล้ว PD Charge ค้างอยู่ที่ ห้า โวลต์ไม่ปรับเป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับอลองเปลี่ยนย้ายพอร์ตดู ลองดูว่า PD Charge มาไหมนะครับ ย้ายพอร์ตก็ไม่มาครับ ยังค้างอยู่ที่ ห้า โวลต์แสดงว่าเราต้องตรวจเช็คในส่วนของ PD Charge แล้วแหละ เพราะว่า PD Charge ไม่มา อันนี้แกะบอร์ดออกมาซ่อมด้านนอกนะ PD Charge ก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะครับ confirm ว่าไม่มา อ่ะ สิ่งที่เราต้องเริ่มทำก็คือดู part บอร์ดก่อน part บอร์ดอะไรนะครับ แล้วก็เอา part บอร์ดเนี้ยไป search หรือค้นในเว็บ venafix dot vn นะครับ เพื่อจะได้วงจรแล้วก็board view มาเพื่อที่จะทำการตรวจซ่อมต่อไปนะครับ username และ password ที่จะล็อกอินเข้าเว็บไซต์ venafix dot vn ก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับ ผมจะให้กับคนที่เขาซื้อชุดเรียนด้วยตัวเองที่บ้านไป แล้วก็มาอบรมแบบกลุ่มกับผมแบบนี้นะครับ โอเคครับ Type C แบบ SMC เอาคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าไฟ ห้า โวลต์ผ่าน interface Type C มาเนี่ย มันจะเอา ห้า โวลต์นะครับ ผ่านไดโอดเลือกผ่านไดโอดสามขานั่นแหละ แล้วก็เอา ห้า โวลต์เนี่ยไปแปลงลงเป็น สามจุดสาม โวลต์ โดยคำสั่ง enable มาจาก ไอ ซี charge นะครับ บางทีเราก็เรียก ไอ ซี กระจกนั่นแหละ ยู เจ็ดพัน นะครับยิงคำสั่ง enable ไปเพื่อให้ปล่อยไฟ สามจุดสาม ชื่อว่า พี พี สาม วี สาม จี สาม เอช อย่างนี้นะครับ แล้วไฟ สาม โวลต์เนี้ยก็จะจ่ายให้กับ SMC พอ SMC มีไฟ สามจุดสาม โวลต์ ก็จะติดต่อไปที่เม็ดคุมพอร์ต Type C แล้วกันนะครับ พร้อมกับไฟ สาม โวลต์ พี พี สาม วี สาม จี สาม เอช ก็จะวนไปจ่ายให้กับเม็ดคุมพอร์ต Type C เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างโอเค ติดต่อผ่าน เอส เอ็ม Bus คุยกันรู้เรื่องนะครับ ก็จะติดต่อไปที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อปรับ PD Charge ขึ้นเป็น ยี่สิบ โวลต์ในที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไฟส่วนของ PPBUS จี สาม เอช เนี่ยยังไม่สำคัญเท่ากับ พี พี สาม วี สาม จี สาม เอช นะครับ อันนี้เป็นไฟที่สำคัญที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะ search โดยใช้ keyword คำว่า PPBUS จี สาม เอช แล้วกด next ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอไดโอดสามขานะครับ พอเจอไดโอดสามขารู้อยู่แล้วนะครับ คือไดโอดเลือกผ่านนั่นแหละ ยังไงเราก็จะเจอ L หรือคอยตำแหน่งที่จ่ายไฟ สามจุดสาม ชื่อว่า พี พี สาม วี สาม จี สาม เอช หรือว่า พี พี สาม วี สาม จี สี่ Hot อ่ะ แล้วแต่ใครจะเรียกยังไงแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับที่ผลิตไฟ สามจุดสาม ต้องได้รับไฟ ห้า โวลต์ก่อนในทีแรกนะครับ แล้วก็แปลงไฟ ห้า โวลต์นั้นเป็น สามจุดสาม นะครับ ตำแหน่งก็คือ L ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น L เดี๋ยวผมดูก่อน L ตำแหน่งอะไร L หกเก้าศูนย์ศูนย์ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ก็ดูจาก schematic แล้วก็ board view นะ ตรงนี้ วัดแรงดันไฟนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ อ่ะ ก่อนจะวัดแรงดันไฟผมวัดค่าไดโอดก่อน ว่ามันช็อตลง ground ไหมนะครับ พบว่าวัดค่าไดโอดแล้วประมาณ หนึ่งจุดสอง โวลต์ ก็ไม่ช็อตนะครับ วัดตำแหน่งของปลายไดโอดเลือกผ่านตรงนี้ก็ประมาณ สองจุดหนึ่งห้า โวลต์ โดยประมาณค่าไดโอดสูงครับ ไม่ช็อตแน่นอน เพราะฉะนั้นเราเช็คช็อตก่อนดีกว่า ก่อนที่จะมาเช็คอาการเสื่อมของมันนะครับ ก็ อ่าวัดแรงดันไฟคราวนี้ผมจ่ายไฟเข้าไปแล้ววัดไฟได้ สามจุดหนึ่ง โวลต์ ผิดปกติไหม ผิดปกติครับ เพราะ สามจุดหนึ่ง นี่มันมันต่ำไปสำหรับ สามจุดสาม นะครับไดโอดเลือกผ่านเนี่ยมีไฟเข้าที่ ห้า โวลต์ แต่ว่าออกก็ต้อง ห้า โวลต์ไหมถูกไหมผ่านไดโอดอันนี้แรงดันมันตกนะเห็นไหมครับ มันเหลือ สามจุดสอง โวลต์เองทำไมเข้า ห้า โวลต์แล้วตกเหลือ สามจุดสอง มันมีการช็อตเหรอเมื่อกี้เช็คไปแล้วมันไม่ช็อตถูกไหมครับเพราะวัดค่าไดโอดแล้วมันไม่ได้ช็อต แต่พอวัดแรงดัน input น่ะด้านไดโอดสามขานะเข้า ห้า โวลต์นะ แต่ออก สาม โวลต์ผิดปกติไหมผิดปกติอย่างแรงเลยนะครับเพราะว่า เออมันเป็นไปได้ไง ไดโอดมันก็เข้า ห้า โวลต์ออก ห้า โวลต์นะใช่ไหมครับมันเป็นไดโอดเลือกผ่านได้เฉย อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คสัญญาณ enable ก่อนของ ยู หกเก้าศูนย์สาม ตัวนี้นะคำสั่ง enable มาจาก ไอ ซี Charge หรือว่า ยู เจ็ดพัน นั่นแหละครับ ก็จะมีแรงดันประมาณ ห้า โวลต์ครับคำสั่ง enable มาจาก ไอ ซี Charge นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราวัดคำสั่ง enable ก่อนนะครับ นะดูจากวงจรแล้วกับ board view แล้วคลิกดูจาก board view นะ มันเป็นจุด checkpoint เป็นหมุดเล็กๆ ตรงนี้ครับคือคำสั่ง enable ที่มาจาก ไอ ซี Charge หรือ ไอ ซี กระจกพบว่ามันมีไฟประมาณ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ ก็ถือว่ามี enable มานะพยายามจะมาแต่ไม่เต็มครับปกติมันจะได้ ห้า โวลต์ ถ้าวัดค่าไดโอดนะวัดค่าไดโอดมันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเก้า วัดคอมไดโอดดูนะ มันก็แปลกๆค่าไดโอดมันต่ำ ผมไม่แน่ใจว่าไดโอดขาดหรือเปล่านะ ค่าไดโอดวัดแล้วมันต่ำไม่แน่ใจฮะวัดด้วยมิเตอร์เข็มดีกว่าผมถนัดมิเตอร์เข็ม อ่าตั้ง R คูณหนึ่งครับวัดคอมดู มันก็จะขึ้นประมาณห้าโอห์มฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งก็เข็มไม่ตีขึ้นนะครับ อันนี้เข็มตีขึ้นนิดเดียว ตีมาฝั่งซ้ายคือความต้านทานมันค่อนข้างสูงอะนะครับ แสดงว่าไดโอดเนี่ยมันน่าจะขาดพอวัดคอมอีกด้านหนึ่งอ่ะมัน หมายถึงมันมีสามขาใช่ไหมวัดอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันขึ้นห้าโอห์มฝั่งหนึ่งอีกฝั่งก็ ไม่ขึ้น คือขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างผมพูดง่ายๆแต่เข็มตี จะเกินครึ่งหน้าปัดสังเกตไหมครับ แต่อีกด้านนะมันขึ้นนิดเดียวแสดงว่าไดโอดมันขาดครับ ถ้ามิเตอร์เข็มนะวัดชัวร์เลย ถ้าขึ้นนิดเดียวนี่ขาดแน่นอนครับ คือมันวัดไดโอดมันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอะเวลาสลับสายมิเตอร์ใช่ไหมครับตั้ง R คูณหนึ่งแต่นี่ มันก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเลยแต่ว่ามันขึ้นนิดเดียวอะเข็มมันตีขึ้นนิดเดียวคือค่าโอห์มมันสูงมาก แสดงว่ามันยืดหรือขาดไป มันอาจจะมีการช็อตอยู่ตรงนี้หรืออาจจะมีการซ่อมมาก่อนประมาณเนี้ย แล้วอาจจะ ยังไม่ได้เช็คไดโอดว่าขาดหรือเปล่าแบบนี้นะครับผมเปลี่ยนไดโอดใหม่แล้วกัน อันนี้ผมเป่าออกนะ แล้วก็เปลี่ยนไดโอด ตัวใหม่เข้าไป การเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ ถ้ามือใหม่มือไม่นิ่งก็อาจจะเป่าเป่าวนๆให้มันแค่ เกาะขาใดขาหนึ่งก่อนก็ได้มันยึดบอร์ดไว้ไม่จำเป็นต้องให้มันลงครบสามขาครับให้มันเกาะไว้ก่อน แล้วค่อยเป่าอีกทีนึงแล้วกดกดตัวมันลงไปเดี๋ยวมันก็จมลงไปเองนะเหมือนกับว่า เป่าสองขยักอ่ะแต่จะให้ลงทีเดียวให้สวยเลยบางที จัดนานไปหน่อยได้บอร์ดบวมนะครับก็เอาประมาณว่าค่อยๆขยับเอาเป่าได้ทั้งวันนะครับแบบนี้ครับเป่าแล้วหยุดเป่าแล้วหยุดอ่ะบอร์ดไม่พังแน่นอนประมาณนี้นะครับอันนี้ผมวางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า โอเค เดี๋ยววัดแรงดันใหม่อีกทีแล้วกัน นะหลังจากที่เปลี่ยนไดโอดตัวใหม่ว่า โอเค อ่า มันมีอ่าแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ สี่จุดเจ็ด โวลต์ เอาแล้วเปลี่ยนเป็น สิบเก้า โวลต์ด้วยเห็นไหมครับ มันประมาณ ห้า โวลต์แล้วเปลี่ยนเป็น สิบเก้า หมายความว่าไง แสดงว่า พี ดี charge มาครับ แสดงว่า พี ดี charge จ่ายให้กับไดโอดเนี่ย ตอนแรกมันเป็นไฟ ห้า โวลต์ไง แล้วมันปรับขึ้นเป็น สิบเก้า เห็นไหม แสดงว่ากรณีนี้ พี ดี charge มาแล้วด้วยนะ เมื่อกี้ พี ดี charge ไม่มาแสดงว่ามาละนะฮะ นี่นี่คือ สาม สามจุดสี่ โวลต์เห็นไหมครับว่าตรงนี้ได้ สามจุดสี่ ละ โอเค มาแล้วเต็มเลย เมื่อกี้ได้ สามจุดหนึ่ง ไง อ่า มันไม่เต็มไม่ได้ครับ อันนี้มันเต็มละ Enable ก็ได้ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์เห็นไหมครับ Enable จากอ่า ไอ ซี ไอ ซี กระจก หรือว่า ไอ ซี ชาร์จเนี่ย มันก็ได้ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์เต็มนะ ทุกอย่างปกติ แล้วก็ พี ดี charge ก็มาแล้วด้วย ก็น่าจะติดมีภาพแล้วไหมอ่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวให้ดูจาก วี วาย สามพันสองนะ มันเปลี่ยนจาก ห้า โวลต์เป็น สิบเก้า โวลต์หรือ ยี่สิบ โวลต์หรือเปล่าเนี่ย เปลี่ยนเห็นไหมครับ มันเปลี่ยนจาก ห้า โวลต์แล้วก็เป็น ยี่สิบ โวลต์ แสดงว่า พี ดี charge มาแล้วนี่แหละ ระบบ Type C แบบนี้มันจะจ่ายไฟ ห้า โวลต์ไปก่อน พอทุกอย่างโอเคมันจะปรับเป็น ยี่สิบ โวลต์ แต่มันไม่กินกระแส สังเกตไหมเมื่อกี้ มันไม่ได้กินกระแสนะครับ มัน มันปรับเป็น ยี่สิบ โวลต์ แต่ไม่กินกระแส อะไรมีปัญหาล่ะคราวนี้ เอาละ อาการเสียน่าจะสองเด้งแล้วนะ เอาง่ายๆ ตอนแรกมันเป็น ห้า โวลต์มาผ่านไดโอดสามขาตัวนี้นะครับ ที่เราซ่อมกันนะคือตรงนี้ แล้วมันมันตกเลย สาม โวลต์ แต่นี่ผมซ่อมเสร็จละ มันก็เข้า ห้า ออก ห้า ถูกไหม เข้า ห้า โวลต์ แล้วก็แปลงไฟเป็น สามจุดสาม ถูกไหมครับ ทีนี้พอทุกอย่างโอเค ไอ้ สามจุดสาม เนี่ยวนกลับไปที่เม็ดคุมพอร์ต Type C แล้วก็ทุกอย่างโอเคก็ปรับ พี ดี charge ขึ้นเป็น อ่า ยี่สิบ โวลต์หรือ สิบเก้า โวลต์นะสิคราวนี้ พอมันเป็น สิบเก้า โวลต์หรือ ยี่สิบ โวลต์เนี่ย ถามว่าผ่านไดโอดมามันยังเป็น สิบเก้า โวลต์ไหม ก็เป็นครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น สิบเก้า โวลต์แหละครับตรงนั้น แล้วก็เอา สิบเก้า โวลต์มาแปลงเป็น สามจุดสาม โวลต์ได้ไหมได้ แสดงว่าชุด สามจุดสาม โวลต์เนี่ยได้ตั้งแต่ ห้า โวลต์เป็น สามจุดสาม แล้วก็ได้ สิบเก้า โวลต์เป็น สามจุดสาม ถูกไหม มันรองรับไฟตั้งแต่ ห้า ไปถึง สิบเก้า โวลต์ไง แล้วมันก็ปรับไฟอัตโนมัติ แล้วมันก็แปลงลงเท่าเดิมแหละ สามจุดสาม ถูกไหมครับ พอ สามจุดสาม โอเคปั๊บ มันก็ปรับ พี ดี charge ขึ้น โดยมันไม่สนใจไฟที่ชื่อว่า พี พี bus จี สาม เอช ด้วยซ้ำ คือไฟสูงของระบบอะคือไฟ สิบสอง สิบสาม โวลต์เนี่ยเขาเรียกว่า พี พี bus จี ที hot นะครับ ถ้ามันช็อตเนี่ยระบบ Type C แบบ SMC เนี่ยไม่สนใจนะครับ พี ดี charge ก็ยังจ่ายแต่ไม่กินกระแส อันนี้สงสัยก่อนแล้วว่าไฟสูงอะมันช็อตครับ ไฟสูงในส่วนของ พี พี bus จี ที hot เนี่ยมันอาจจะช็อต อันนี้ผม search โดยใช้ keyword คำว่า พี พี bus จี ที hot อะกด next ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอฟิวส์อะผมเจอฟิวส์ตำแหน่ง เอฟ เจ็ดพัน น่ะมันจะออกมาจาก ไอ ซี charge ไอ้ตัวเนี้ยแหละ มันชื่อว่า พี พี bus จี ที hot เนี่ยแหละครับ เราก็ไปวัดค่าโอห์มหรือไม่ก็ค่าไดโอดก็ได้อ่ะผมวัดค่าไดโอดแล้วกัน ตรงตำแหน่ง เอฟ เจ็ดพัน เนี่ย มันขึ้น ศูนย์จุดศูนย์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  โวลต์ แปลว่าอะไร มันช็อตลง ground ครับ ฟิวส์ที่ไหนจะลง ground ถูกไหมครับ ไม่มีทาง นั่นก็แสดงว่าไฟสูงเราอะช็อตอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู โดยการทำให้ไฟ สามจุดสาม เนี่ย มันไม่จ่ายอ่ะสมมุติว่า สามจุดสาม มันเสียหรือมาไม่เต็มแบบเมื่อกี้นะ อันนี้ผมยกสวิตช์ให้ดูจากสื่อการสอนนะครับ ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ผมก็เรียนรู้จากตรงนี้แหละ ถ้า พี พี สาม วี สาม จี สาม เอช ไม่มีหรือไฟตกเห็นไหมครับ พี ดี Charge จะไม่มา พี ดี Charge จะค้างอยู่ที่ สี่จุดเก้าหก โวลต์เห็นไหมครับด้านบน พี ดี Charge ไม่มาแล้วก็ PPBUS จี ที Hot น่ะ สิบ สิบสอง โวลต์ สิบสาม โวลต์ก็ไม่จ่ายครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ได้จ่ายแต่สัญญาณ enable ที่มาจาก อ่า ไอ ซี Charge ยู เจ็ดพัน มานะ สี่จุดเก้าสอง โวลต์แต่ไฟไม่ออกเนี่ย พี ดี Charge ก็ไม่จ่ายสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นอาการ พี ดี Charge ไม่จ่ายเราต้องเช็ค สามจุดสาม โวลต์ให้ได้เต็มก่อนไง ผมถึงซ่อมตรงนี้ให้ได้ สามจุดสาม โวลต์ให้มันเต็มก่อน แต่ถามว่า PPBUS จี สาม เอช ถ้าช็อตลงกาวเนี่ยผมยกสวิตช์แล้วนะ ยกสวิตช์ PPBUS จี สาม เอช ให้ช็อตลงกาวอ่ะ ไฟสูงตำแหน่ง เอฟ เจ็ดพัน เมื่อกี้แหละ เห็นไหมครับ ผมทำให้ลงกาวไปเลย เอาดูซิว่าหลังจากที่ไฟสูงช็อตลงกาวเนี่ย พี ดี Charge มาไหมอ่ะ ดูนะ พี ดี Charge มันจะเป็น ห้า โวลต์ก่อน เราก็จะปรับเป็น ยี่สิบ โวลต์ทีหลัง ถ้าทุกอย่างโอเค หมายถึง สามจุดสาม โอเค SMC โอเค เม็ดคุมพอร์ต Type C โอเค เม็ดกระจก ไอ ซี Charge โอเค พี ดี Charge ก็มานะครับ อันนี้ PPBUS จี ที Hot ช็อตลงกาว พี ดี Charge มาไหมมานะครับ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ โวลต์ เห็นไหมครับ แม้ว่าไฟสูงจะช็อตนะครับ PPBUS จี ที Hot ช็อตลงกาวเต็ม max ก็จริง พี ดี Charge ก็จ่ายเหมือนเครื่องเมื่อกี้เลยที่เราซ่อมนะครับ เพราะว่า พี ดี Charge มันจ่ายจ่ายยี่สิบโวลต์แต่มันไม่กินกระแส แล้วผมวัดไฟสูงมันก็ช็อตด้วยนี่อาการเสียสองเด้งนะ มันเสียสองที่นะครับ อันเนี้ย สามจุดสาม ก็เสีย อ่ะทีนี้ อ่ะเอาไงต่อแทงไฟเข้าไปตรงตำแหน่ง เอฟ เจ็ดพัน เห็นไหมครับ แทงไฟเข้าไปเจอร้อนบริเวณเนี้ย คือเราจ่ายไฟเข้าไปได้เลย อันนี้ผมจ่ายไฟประมาณหนึ่งโวลต์นิดๆอ่ะ ก็เจอแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจ่ายไฟใหม่ เดี๋ยวจ่ายไฟให้ดูใหม่แล้วกัน เอาปากคีบคีบนะครับ อ่า ใช้ปากคีบคีบที่ ground แล้วก็อีกอันนึงก็คีบกับปลายเข็มแล้วก็แทงเข้าไป สังเกตเห็นว่า อ่า มีความร้อนขึ้นบริเวณนี้แต่แต่รู้แล้วว่าตัวไอซีตัวนี้ช็อตแน่ เพราะมันแตกอยู่เห็นไหมครับ ไอซีตัวสีน้ำตาลนะมองเห็นไหมมันแตก มันร้าวอยู่ตรงกลางเลย ตรงด้านล่างเห็นไหมครับ จะมีรอยร้าวอยู่ อันนี้รู้ละเขาเรียกซีแตก ซีร้าวนั่นแหละ แต่อันนี้จะแทงไฟให้ดู เพื่อให้เห็นชัดขึ้นยังไงก็ควันขึ้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมตั้งแรงดันไว้ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด โวลต์ ก็ไม่ได้สูงมากมายนะครับ ก็พยายามจะใช้ไฟน้อยๆไม่ให้มันทำร้ายใคร กินกระแส สามจุดห้า แอมป์ครับ หนึ่งจุดแปด โวลต์ เห็นไหมครับ ควันขึ้นเลย แทงไฟเข้าไปที่ เอฟ เจ็ดพัน นะครับ อ่า ตำแหน่ง C ตัวนี้ควันขึ้นเรียบร้อยครับ เราก็เป่าออกดีไหม เสี่ยงไปครับ เพราะมันอยู่ใกล้ซ็อกเก็ตอะไรต่างๆ ที่มันเป็นแบบออกออกจะเป็นพลาสติกนะ เป่าไปอาจจะละลาย ผมแนะนำใช้ตะกั่วพอกไปเลยแล้วหัวแรงแต้ม หัวแรงเจาะเข้าไปเลย คือกดบนหลังมันไว้เดี๋ยวมันละลายเองแล้วหลุดออกมานะครับ จะได้ตังค์อยู่แล้วไม่น่าจะเป่าให้บอร์ดมันเย็นนะครับ ก็เอาหัวแรงแต้มแล้วก็เอามันออกก็ได้ ถ้าออกแล้วก็ไป recheck ตรงตำแหน่ง เอฟ เจ็ดพัน หรือฟิวเราตรงนู้นนะครับว่า เออ มันหาย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ โวลต์หรือยังค่าไดโอดต่ำกับ ground มันหายหรือยังนะครับอ้าวผม recheck นะ สีดำจับที่ ground นะครับ แล้วสีแดงก็ไปจับตรงตำแหน่ง เอฟ เจ็ดพัน เห็นไหมครับ ค่าไดโอดนะ วัดค่าไดโอดหนึ่งโวลต์นิดๆ ก็สูง ค่าไดโอดสูงไม่ช็อตแล้ว โอเค ผ่าน อ่าได้สักที อ้าว ลองเสียบ บี วาย สามพันสอง เข้าไปดู PD Charge มาหรือยัง แล้วดูการกินกระแสด้วยนะ PD Charge มาต้องกินกระแสเห็นไหมครับ เป็น ศูนย์จุดแปด ละ แล้วการกินกระแสต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า เพิ่มขึ้นไปถึงจุดสูงสุดจุดหนึ่งอ่ะจะต้องลดลงมาครับ ถ้าไม่ลด ซี พี ยู เสียครับ อันนี้รู้อีก พอถึง ศูนย์จุดเก้า ยังไงก็ต้องลดลงมาใน ศูนย์จุดเจ็ด ลด ศูนย์จุดสี่ เห็นไหมครับ ลดลงมาเรื่อยๆ โอเค นี่ ซี พี ยู ไม่เสียรอดละ แล้วก็วัดไฟได้ สิบสอง สิบสาม โวลต์แล้วนะครับ ตรงตำแหน่ง PPBUS G T Hot นะครับ อันนี้ก็เสียบกับ บี วาย สามพันสอง test กับตัวเครื่องจริงไปเลย ประกอบเข้าไปแล้วก็ลองเลยครับ อ่ะนี้ไม่ทันนะ เดี๋ยวลองให้ดูใหม่ อ่ะเสียบ Type C เข้าไปเห็นไหมครับ PD Charge มาแล้ว ยี่สิบ โวลต์ โอเค ภาพมาแล้วด้วย แสดงว่าซ่อมจนปิดงานได้อะครับ อาการเสียสองเด้ง แต่ซ่อมตามแนวทางสื่อการสอนผมแล้วกันนะครับ